ในห้วงแห่งกาลเวลาที่ไหลเวียนไม่หยุดยั้ง มีเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวเล่าขานกันมาช้านาน เรื่องราวของบาปกรรมที่ตามหลอกหลอนผู้กระทำไม่รู้จบ ณ หมู่บ้านอันห่างไกล มีหญิงสาวนามว่า นวล ผู้มีจิตใจโหดเหี้ยม นางได้กระทำบาปอันใหญ่หลวง ด้วยการฆ่าสามีของตนเอง เพื่อชิงทรัพย์สมบัติ หลังจากนั้น นวลก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายด้วยเงินทองที่ได้มา แต่ความสุขนั้นมันไม่ยั่งยืน ในยามราตรี นวลมักจะได้ยินเสียงกระซิบ และเห็นเงาสามีที่ถูกฆ่าตามหลอกหลอนอยู่เสมอ คืนหนึ่ง ขณะที่นวลกำลังหลับไหลอย่างสบายใจ เงาของสามีก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำดุจเลือด มันจ้องมองนางด้วยความโกรธแค้นและเอื้อมมือมาบีบคอ นวลตื่นขึ้นด้วยความตกใจสุดขีด นางพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่เป็นผล เงาของสามียังคงบีบคอแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งนางสิ้นลมหายใจ หลังจากนวลสิ้นลมหายใจ ร่างของนางก็แน่นิ่งไปพร้อมกับเงาของสามีที่ค่อยๆจางหายไปในความมืด เหลือเพียงความเงียบสงัดและความรู้สึกหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้าน ข่าวการตายของนวลแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและเชื่อว่าเป็นการแก้แค้นของวิญญาณสามีที่ถูกฆ่า บ้านของนวลกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นก็ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา แต่เรื่องราวของนวลและบาปกรรมที่นางก่อก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ในยุคปัจจุบันมีกลุ่มวัยรุ่นอยากรู้อยากเห็นได้เดินทางมาพิสูจน์ความจริงที่บ้านร้างหลังนั้น พวกเขาไม่เชื่อเรื่องผีสางและคิดว่าเป็นเพียงนิทานหลอกเด็ก แกคิดว่าเรื่องผีนวลเป็นเรื่องจริงหรือวะ หนึ่งในวัยรุ่นถามเพื่อน ไม่รู้สิวะ แต่ก็น่าลองดีนะ เพื่อนตอบ พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านอย่างไม่เกรงกลัว ความมืดและความเงียบทำให้บรรยากาศวังเวงน่าขนลุก ทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ติดขึ้นเองโดยไม่มีสาเหตุ เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังก้องไปทั่วบ้าน วัยรุ่นทั้งกลุ่มหันมองไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนก ทั้งกลุ่มวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างไม่คิดชีวิต พวกเขาวิ่งจนสุดกำลังโดยไม่หันหลังกลับไปมอง เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน พวกเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าเป็นฝีมือของผีนวลที่ยังคงเฝ้าบ้านอยู่ นับแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปในบ้านร้างหลังนั้นอีกเลย เรื่องราวของนวลกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ทว่าเรื่องราวกลับพลิกผันเมื่อหลายปีต่อมามีนักข่าวสาวคนหนึ่งชื่อเมย์ ได้ยินเรื่องราวของนวล เธอสนใจและตัดสินใจเดินทางไปยังหมู่บ้านเพื่อสืบหาความจริง เมย์ได้พบกับยายเมียน หญิงชราผู้เป็นหลานสาวของนวล ยายเมียนเล่าเรื่องราวของนวลให้เมย์ฟัง พร้อมกับเปิดเผยความลับที่ไม่มีใครรู้
จริงๆ แล้ว นวลไม่ได้ฆ่าสามีของนางหรอก
ยายเมียนพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
แล้วใครเป็นคนฆ่าล่ะคะ
เมย์ถามอย่างสงสัย
ไม่มีใครฆ่าใครทั้งนั้น สามีของนวลป่วยเป็นไข้ป่า และเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนนวลนอกจากสามีแล้ว ก็ไม่รู้จักใครในหมู่บ้านเลย เวลาไม่นาน นางจึงตรอมใจตายตามสามีไป ชาวบ้านในยุคนั้นก็ตีกันไปเป็นตุเป็นตะต่างๆ นานา ยายเองในสมัยนั้นก็ยังเด็ก พยายามช่วยอธิบายให้เขาฟัง เขาก็ไม่เชื่อ
ยายเมียนตอบ เมย์ตกใจมาก เธอไม่คิดว่าเรื่องราวจะพลิกผันเช่นนี้ ยายเมียนเล่าต่อว่า ก่อนจะตรอมใจจนเสียชีวิต นวลเป็นผู้หญิงที่น่าสงสาร นางถูกใส่ร้าย และต้องทนทุกข์ทรมานกับความเข้าใจผิดของชาวบ้านมาตลอดชีวิต
ผีนวลไม่ได้เฝ้าบ้านเพื่อแก้แค้นหรอก นางแค่อยากให้ความจริงปรากฏ
ยายเมียนพูด เมย์รู้สึกเห็นใจนวล เธอตัดสินใจที่จะเปิดโปงความจริงให้โลกรู้ เมย์เขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องราวของนวลและเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต บทความของเมย์ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ความจริงถูกเปิดเผย นวลได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ชาวบ้านต่างรู้สึกเสียใจที่เคยเข้าใจนวลผิด ส่วนวิญญาณของนวลเมื่อความจริงปรากฏ นางก็จากโลกนี้ไปอย่างสงบสุข บ้านร้างหลังนั้นก็ไม่เคยมีใครพบเห็นผีอีกเลย เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตัดสินคนจากข่าวลือ การตัดสินผู้อื่นจากข่าวลือ หรือคำบอกเล่าของคนอื่น อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด และนำไปสู่การทำร้ายผู้อื่น โดยไม่ตั้งใจ